ได้เวลาเปิดกล่อง Dior อีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยได้ใบใหญ่มาเลยนะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ย Most จะพาทุกคนมา unbox กันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ unbox กระเป๋าของ Dior ไปที่เป็นใบเล็กใช่ไหม ยังไม่ได้อัปเดตเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังก็คือ ทุกคนจะเห็นว่า
Okay.
Most ใช้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มันแบบน่ารักมากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพามา unboxing กระเป๋าใบใหม่ค่ะตาดา ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่มาจาก Dior อีกเช่นกันนะคะ เห็นถุงก็น่าจะรู้แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าโมสได้ใบไหนมา ซึ่งใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าซื้อทันก่อนเขาจะขึ้นราคาค่ะทุกคน มาเปิดดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ มาเปิดพร้อมๆกันเลย ซื้อเองผูกเองแพ็คเองแกะเอง unbox เองนะคะ บอกเลยว่านี่คือตั้งแต่ออกจากช็อปจนถึงมือก็ทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเผื่อว่าคนสงสัยนะ ก็สำหรับกล่องนะคะ ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นคริสต์มาส packaging นะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่ได้กล่องแบบนี้นะ เพราะว่ากล่องเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็บางช็อปที่คนซื้อเยอะๆ หรือว่าลูกค้าเยอะๆเนี่ยกล่องก็อาจจะหมดไวนะ เวลาที่จะสั่งซ้ำเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงในเรื่องของการสั่งกล่องสั่งอะไรพวกนี้นะคะ บางท่านก็เลยอาจจะไม่ได้กล่องแบบนี้ แต่ว่าไม่ต้องน้อยใจนะ เพราะว่าเขาทำกล่องแบบนี้ออกมาทุกปีค่ะ ปีหน้าก็วางแผนไว้ดีๆนะ พอเข้าช่วงใกล้ๆคริสต์มาสเนี่ยก็เริ่มไปจับจ่ายซื้อของกันได้เลย มาดูกันค่ะว่าได้ใบไหนมา
Five billion years later.
และนี่ก็คือน้องที่โมสได้มานะคะ หน้าตาน่ารักไหม อันนี้เป็นรุ่นของ Dior Caro นะคะทุกคน หลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้มีความโด่งดังนะคะ ความจีซูเอยอะไรเอยนะคะ เขาก็ใช้บ่อยมาก ทำให้รุ่นนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลย ซึ่งตัวที่โมสเลือกมาเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึง หลายๆคนอาจจะเห็นในวัสดุของที่เป็นหนังนะคะ แล้วก็สามารถแบบมีหลายๆสีใช่ไหม แต่เนี้ยมันก็จะเป็นวัสดุพิเศษอีกแบบหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวมองว่าวัสดุแบบนี้เออมันดูพิเศษกว่าดูไม่ค่อยเหมือนใครดี เพราะว่าเขาทำออกมาไม่เยอะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะน้องจะไซส์อยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณสิบสองคูณเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ตัวปิดด้านหน้าค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นโลโก้ ซี ดี นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโลโก้ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากขวดน้ำหอม Christian Dior นะคะ แล้วก็วิธีการเปิดปิดเนี่ยจะเป็นฝาแฟลปใช่ไหมวิธีการเปิดปิดก็คือหมุนตรงกลางอย่างนี้นะคะ เราสามารถบิดหมุนเขาได้นะคะ บิดให้มันเป็นทางขวางแบบนี้นะคะ เพื่อเปิดขึ้นมา นี่ ก็จะเจอด้านในแบบนี้นะคะ เวลาปิดเนี่ยเราก็เป็นฝาแฟลปใช่ไหม <coughs> อ๋อเอาดื่มจิบน้ำก่อนไหมล่ะเออ เวลาปิดนะคะก็เป็นฝาแฟลปแบบนี้เราก็บิดเข้ามาอย่างนี้นะคะก็จะล็อกไม่สามารถเปิดได้แล้วแล้วก็ตัววัสดุของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะซึ่งเป็นคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเป็นผ้า canvas แบบปักนะคะก็จะเป็นดูใกล้ๆเนี่ยหรือว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปจับเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องมีความเป็นนูนๆขึ้นมาหน่อยนึงนะคะจะไม่ใช่ผ้าผืนเดียวแล้วก็มีการปักให้มันเป็นผืนแน่นลงไปเลยจะเป็นผ้า canvas แล้วก็เอาผ้า canvas เนี่ยมาปักให้เป็นสีดำๆนะทุกคนจับลงไปแล้วเนี่ยก็จะมีความสามมิตินะคะดูว่ามันเออมี layer มีอะไรต่างๆงานละเอียดนะคะค่อนข้างแบบปักทั่วทั้งใบนะแล้วก็ปักละเอียดมากแม้กระทั่งด้านล่างเนี่ยตรงฐานกระเป๋าเนี่ยก็ยังปักทั้งหมดเลยค่ะด้านหลังค่ะทุกคนจะเห็นว่ามีการสลักคำว่า Tank Montaigne เอาไว้ตรงนี้นะคะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นช็อปของ Dior ช็อปแรกนะคะที่ปารีสซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในปารีสนะคะอยู่ที่ถนน Avenue Tank Montaigne นะหรือว่าหลายคนก็เรียกว่า thirty Montaigne นะช็อปนี้เนี่ยก็จะเป็นช็อปที่เรียกได้ว่าเป็นช็อปในตำนานเลยทำให้เขาปักเอาไว้นะคะเพื่อบ่งบอกถึงความเป็น iconic ของแบรนด์นะคะเป็นหัวใจของแบรนด์ปักไว้บนกระเป๋าหลายๆรุ่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Caro นะคะก็คือรุ่นนี้หรือว่าจะเป็นรุ่น Tank Montaigne เนี่ยก็มีการปักด้านหลังแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับช่วงต่อมาที่อยากให้ดูกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นสายสะพายนะซึ่งใบนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น buckle อยู่ปรับระดับความสั้นยาวได้ถึงห้าระดับเลยทีเดียวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะก็สามารถปรับได้เลยตรงตัวที่เป็น buckle ตรงนี้นะคะก็จะมีสลักคำว่า Christian Dior อยู่ด้วยนะทุกคนส่วนตัวสายกระเป๋าเนี่ยจะเป็นสายหนังผสมกับสายโซ่นะคะเวลาที่เราสะพายแบบที่เป็น shoulder bag เนี่ยมันจะให้ความแบบหรูหราแต่ว่ายังมีความเท่อยู่เพราะว่ามันผสมผสานกันทั้งหมดนะคะทั้งสองเส้นทั้งสองแบบสองลักษณะนะซึ่งตัวนี้เนี่ยสะพายแบบ cross body ก็ได้หรือว่าจะสะพายแบบเป็น shoulder bag เหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ cross body ก็สามารถสะพายเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะนี่แล้วก็ปรับระดับเอาใครอยากได้สั้นอยากได้ยาวโอ้เห็นหรือเปล่าฮึบฮึบ <laughs> มองไม่เห็นอะทุกคน
Twelve seconds later.
นี่เวลาที่สะพายมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะโอเคแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยเอาลืมบอกไปว่ามดสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะเผื่อว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเราจะได้พยายามแบบเอาไปเทียบกับตัวเองดูกะความยาวดูว่าถ้าเราสะพายแล้วเนี่ยสั้นไปยาวไปหรือเปล่านะถ้าไม่มีเวลาไปลองที่ช็อปนะทุกคนทีนี้เนี่ยจะมีส่วนไหนอีกที่น่าสนใจโอเคตัวสายอย่างที่บอกไปนะคะสายเนี่ยเป็นสายแบบผสมผสานมีทั้งเป็นตัว chain แล้วก็มีทั้งเป็นแบบหนังนะคะซึ่งวิธีการถอดสายเนี่ยหลายคนอาจจะงงๆบางคนแบบถือตัว Dior Caro ไว้แต่ว่าเวลาจะเปลี่ยนสายให้มันเป็นสาย strap อื่นเนี่ยถอดไม่ออกถอดยังไงนะคะเพราะว่าถ้าคุณถอดจากฝั่งนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมันติดอยู่แล้วนะช่วงตรงเนี้ยมันไม่สามารถถอดออกได้ใช่ไหมวิธีการถอดค่ะคือคุณต้องหาตัวเชื่อมนะตัวเชื่อมเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยระหว่างตรงที่เป็น สายโซ่สาย chain เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอาจจะต้องหาหน่อยเพราะว่ามันเนียนมากเขาทำดีมากคือมองเฉยๆเนี่ยมองไม่ออกแน่นอนบางทีอยู่ที่ช็อปเนี่ยจะสาธิตให้ลูกค้าดูหาตัวต่อหาช่องต่อยากมาก เพราะว่าทำเนียนสุดเนียนกริบเลยนะคะะเดี๋ยวโมสขอหาก่อนโอเคเจอละส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงกลางๆเส้นนะคะนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยที่มันเป็นแบบช่องเกี่ยวๆอย่างเงี้ยเนี่ยสองอันเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออ
Okay.
เห็นไหมว่ามันเนียนมากมองแทบไม่ออกเลยวิธีการถอดค่ะทุกคนก็จะเป็นการที่เอาแบบข้อต่อของทั้งสองอันตัวนี้นะคะนี่ ปุ๊บออกมาแบบนี้นะคะ วิธีถอดวิธีใส่ก็จะทำแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็สามารถถอดสายออกมาได้เลยค่ะใครที่แบบว่าซื้อเป็นไซส์เล็กๆหน่อยนะคะอาจจะมาถือเป็นคลัชก็ได้หรือว่าใครที่ซื้อไซส์ประมาณนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อสายเพิ่มพอเปลี่ยนสาย strap แล้วเนี่ยตัวกระเป๋าเนี่ยตัว mood อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะอารมณ์ในการใช้งานเนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยทีนี้เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะด้านในเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วนะทุกคนจะเป็นการบุด้วยหนังนะใครที่ซื้อกระเป๋าที่เป็นทรงคาโรหรือว่าทรงนิ่มๆแบบนี้นะถ้าไม่ใช้งานเนี่ยต้องเอากระดาษยัดไว้ให้แน่นเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยน้องเขาจะเกิดการย้วยได้นะระวังให้ดีด้านในเปิดเข้าไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามีช่องซิปนะหนึ่งช่องแล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆให้อีกนะคะหนึ่งช่องตรงนี้นะคะใส่การ์ดเอยอะไรเอยได้นะแล้วด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าพลิกกลับมาตรงที่เป็นลายสลักเนี่ยเขาก็ไม่ได้สลักไว้เฉยๆนะใช้งานได้นะคะมีช่องที่สามารถใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้นะใครที่ไม่ชอบเปิดกระเป๋าบ่อยๆเนี่ยก็เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ด้านหลังได้เลยค่ะถ้าไปซื้อจากช็อปโดยตรงนะคะอุปกรณ์ที่ได้มาก็จะเป็นตัวกระเป๋านะคะตัวการ์ดนะที่เป็นการ์ดการเขียนการันตีต่างๆนะส่วนใหญ่เขาจะใส่ไว้ในซิปแบบนี้นะคะทุกคนอาจจะต้องเปิดซิปมานะน้องก็จะอยู่ในซิปแบบนี้นะคะเขาก็จะเขียนวันที่นะแล้วก็เขียนรุ่นของกระเป๋าแล้วก็มีตัวปั๊มสแตมป์มาว่าซื้อจากช็อปไหนหรือว่าใครที่ได้เป็นการ์ดรุ่นใหม่นะคะจะไม่มีเขียนอะไรเลยจะมีแค่บาร์โค้ดเท่านั้นนะคะอันนั้นจะเป็นการ์ดรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นถ้าได้แบบรุ่นที่ไม่มีเขียนไม่ต้องตกใจนะเป็นรุ่นที่อัปเดตแล้วค่ะทุกคนและสำหรับใบนี้นะคะราคานะในฝั่งยุโรปเนี่ยอยู่ที่
Okay.
สามพัน ยูโรนะคะส่วนในฝั่งไทยเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกคนก็ลองไปเลือกดูได้นะวัสดุต่างกันราคาก็อาจจะต่างกันไปได้อันนี้เป็นราคาเฉพาะของใบนี้วัสดุแบบนี้เลยค่ะใครที่แบบว่าเห็นโมสถือแล้วก็รีวิวแล้วรู้สึกว่าชอบอยากได้นะก็สามารถแคปรูปที่เป็นวิดีโอเนี่ยแคปไปเลยนะแล้วก็เอาไปถามที่ช็อปได้เลยนะว่าเขามีของหรือเปล่าไปลองถือลองสะพายดูได้เลยหรือใครอยากจะมาช็อปกับโมสโดยตรงนะคะมาได้ค่ะเจอกันได้ที่บาร์เซโลนานะคะโมสอยู่ที่ช็อป Dior สาขาพาเซเดกราเซียนะคะเป็น เอส เอ อยู่ที่นั่นจะคอยให้ความรู้นะคะแล้วก็แนะนำกระเป๋าที่เหมาะกับคุณ มากที่สุดค่ะ สามารถเข้ามาเจอกันได้ก็คือถ้าเดินทางมาเนี่ยก็ถามหาโมสได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวโมสจะไปบริการให้กับคุณค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ happy กันนะคะ เดี๋ยวขอลากันไปด้วยรูปสวยๆนะคะ ในช่วงของการสะพายกระเป๋าใบนี้นะคะ น้องน่ารักมากนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใบไหนที่มารีวิวกันอีกนะคะ ไม่อยากพลาดทุกคนต้องกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย Most อัปเดตคลิปทุกๆสัปดาห์นะ เราจะได้มาเจอกันแบบนี้ แล้วก็ไม่พลาดรีวิวเด่นๆ รีวิวดีๆ หรือว่าวิธีการซื้อของจาก เอส เอ โดยตรงนะ โมสก็จะมาแนะนำกันที่ช่องนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันเหมือนที่ Most enjoy น้องคนนี้นะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย adios
Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ Are you ready?
Yeah, one, two, three, Simon.
Three. Let's go ก่อน Let's go สี่หมื่น subscriber โอเค
Let's go, Simon subscriber.
โอเค one two three.
Let's go, Simon subscriber.
เย้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย